สวัสดีจ้า มาผมพอกับแม่เอ็มมาอีกเลยเด้อ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องอัน ให้ฟังอีกคือเก่าหน่อยจ้ะพี่น้องเรื่องหยังวะติ ก็เรื่องประมาณว่าอันนี้ไม่ได้พูดเกี่ยวกับที่ว่าไอ้ภภรรยาเสียชีวิตหรือว่าผัวเสียชีวิตนะพี่น้อง เออมื้อนี้จะมาเว้าเรื่องว่า คนต่างประเทศนะเป็นเยอะได้พี่น้อง เป็นอย่างแม่นบ่คนต่างประเทศก็คือเป็นเยอะ หมายถึงว่าถ้าเจ้าเคยได้ยินข่าวบอกข่าวอยู่เมืองไทย แต่ก่อนนี่แม่เอม่าไม่ได้มีคุณสาฝรั่งนี่แม่เอม่าก็เคยได้ยินได้จ้ะเคยอ่านข่าวนำเอ่อหนังสือพิมพ์แน่นำวิทยุแน่เขาก็ได้ยินแล้วก็นำทีวีสมัครในทีวีนะพี่น้องเนาะข่าวอะไรข่าวก็คือ แมวที่รวยที่สุดในโลก หมาที่รวยที่สุดในโลกมันบอกพี่น้อง แม่มากก็งงเลยว่าทำไมแมวถึงต้องรวยที่สุดในโลกก็คือ แมวตัวนั้นน่ะ เจ้าของรักมาก เจ้าของรักมาก คนที่เป็นเจ้าของแมวน่ะ ไม่มีลูกไม่มีผัวอาจจะเวลาอยากได้แบบมีลมอาจจะแบบไปงานปาร์ตี้แล้วเซิงกันแล้วก็จบมันบอกพี่น้อง เออ แต่ว่าถ้าให้แบบแต่งงานไปเลยน่ะ ไม่มีเขาไม่มีนั่นแหละพอเป็นอะไรไปแล้วคนนั้นก็ได้ทำงานดีนะพี่น้องเพราะแบบว่าเขาเสียชีวิตไปมันบ่เขาจักเสียสมบัติให้ผู้ใดอาจจะยกให้เป็นของกองกลางของ เป็นศูนย์อ่าศูนย์อะไรนะ ถ้าว่าเราก็เรียกวัดไหมที่โบสถ์หรืออาจจะเป็นให้คนพิการหรือว่าเป็นเด็กกำพร้าเขาก็อาจจะเสียดายเออ กูฮักแมวแฮงก็เลยให้แมวนะพี่น้องก็คือเฮ็ดพินัยกรรมให้แมวก่อนตายพี่น้องนะแมวตัวนั้นก็รวยมันรวยที่สุดเป็นแมวที่รวยที่สุดในโลก บางคนก็มีแมวก็เลี้ยงหมาก็คือมีแฟนแต่ไม่ได้แต่งงานไม่ได้จดทะเบียนพอเป็นอะไรไปก็คือแก่ตัวไป บางคนก็เกิดอุบัติเหตุ บางคนก็ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุก็คือแก่ตัวไปแล้วพี่น้องเออแก่ตัวไปแล้วสิตายแล้วก่อนตายนี่ก็ทำพินัยกรรมไว้ให้หมาพี่น้องหมาที่รวยที่สุดในโลกก็มีแมันบ่เออ คือเขาจะให้เขาไม่มีลูกแต่สัตว์ สัตว์ตัวนั้นที่เขาเลี้ยงอาจจะเป็นหมาเป็นแมวตัวกิ้งก่าอะไรก็ว่าไปเขาจะให้สัตว์ที่เขารักที่สุดน่ะ พี่น้อง เอ่อได้สมบัติที่เขามีอยู่เขียนพินัยกรรมไว้แต่ว่าแม่เอม่าก็บ่รู้ว่าหลังจากนั้นคือตกลงแล้วหมาหรือแมวที่ได้อ่าทรัพย์สินสมบัติของเขาน่ะเอาไปทำอะไรทางหลวงเอาไปทำอะไรหรือยังไงอันนี้แม่เอม่าก็บ่รู้เพราะว่าข่าวเขาไม่ได้บอกนะจ๊ะเนาะนั่นแหละแม่เอม่าก็เลยจะมาเล่าเรื่องว่ามันมีอะไรแปลกๆเยอะของพวกฝรั่งนะเพราะอะไรฝรั่งสุไม่ไม่ไม่ใช่ส่วนมากก็คือบางส่วนฝรั่งไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง ไม่ค่อยแต่งงานนะพี่น้อง เออ ไม่ค่อยแต่งงานก็คือบางทีอยู่ด้วยกันเฉยๆแบบ เธอก็อยู่บ้านเธอ ฉันก็อยู่บ้านฉันเวลาอยากอ่าเซิงกันฉันก็มาหาเธอบ้าง เธอก็ไปหาฉันเธอก็มาหาฉันบ้าง ฉันก็ไปหาเธอบ้างก็คือจบนะพี่น้องไม่ได้มีใบทะเบียนสมรสอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ไม่มีลูกเงี้ยพี่น้องก็เลยอันซิมาเว้าปันฟังเลยว่าในกรณี บางคนมันบอกพี่น้องว่าเอ้าถ้าเกิดว่าเขาไม่มีลูกแล้วเขาไม่อยากให้หมา ไม่อยากให้แมวเขาไม่อยากไม่อยากให้สัตว์เลี้ยงอ่ะ คนที่จะได้จะได้สมบัติเขาน่ะ ก็คือใครมันบอกพี่น้องอ่าแม่มาจะมาเว่าปันฟังเนี่ยในกรณี ยกเอ่อในกรณียกตัวอย่างนะยกตัวอย่างนะจ๊ะเนาะอาจจะมีผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งบางทีเขาอาจจะเอ่อเสียชีวิตเสียชีวิตใน ก็คือเกษียณแล้วนะพี่น้องเกษียณแล้วเสียเสียชีวิตก็คือเสียชีวิตโรคชราโรคผู้เฒ่านะพี่น้องไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไร แต่ก่อนที่เขาเสียชีวิตเขาก็จะรู้แล้วอุ้ยอีกหน่อยก็จะจำความไม่ได้จะเขียนหนังสือไม่ได้จะเออเออคือกลับมาเป็นเด็กอีกรอบนึงเขาก็รู้ว่าเออเขาจะตายแล้วนะอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะทำพินัยกรรมไว้บางคนก็อาจจะทำไว้ตั้งแต่ตอนห้าสิบปีบางคนก็รู้ว่าอีก สองสาม ปีก็คงรู้สึกตัวเองว่าอยู่คงอยู่ไม่รอดหรอกอะไรถึงห้าปีเขาก็จะทำไว้นะพี่น้องทำไว้ก่อนที่จะเสียชีวิตถึงสามหรือสี่ปีมันว่าพี่น้องนั่นแหละเขาก็จะมีทำบางคนก็คือไม่ได้แต่งงานที่แม่เอมาบอกเขาก็อาจจะให้สมมติว่าพี่น้องเขามีสี่ห้าคน สมมติว่าห้าคนเนาะเขาก็จะให้พี่น้องเขาเลยว่าห้าคน สมมติว่าเขารักเขารักคนแรกคนแรกนี่ก็คือเขารักเขารักมากสุดเนี้ยเขาอาจจะให้สมมติว่าคนแรกเขาอาจจะให้หนึ่งแสนคนที่สองอาจจะให้แปดแปดหมื่นสามคนที่สามอาจจะให้เจ็ดหมื่นแปดหมื่นเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่คนที่เขารักที่ที่คนที่แบบเขารักหรือว่าเขาเคารพหรือว่าเขาอาจจะสงสารมากที่สุดเขาอาจจะให้เยอะกว่านั่นแหละจ้ะเออถึงเขาแบบว่าไม่ได้มีลูกมีผัว แต่สมบัตินั้นก็คือญาติพี่น้องนั่นแหละพี่น้องญาติพี่น้องของเขาที่เขาทำพินัยกรรมไว้นั่นแหละจ้ะพี่น้องก็คือจะได้รับ แต่ในกรณีถ้าเกิดว่า ญาติของเขาน่ะ หมายถึงว่า เขาเสียไปแล้ว แต่ว่าญาติญาติของเขาประมาณแบบว่าไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้เนาะอืมคือแบบเขาเสียชีวิต แต่ว่าอาจจะลืมคิดว่าตัวเองไม่ได้ได้สโมเล่เร็วนะพี่น้องเนาะเออก็คือลืมทำพินัยกรรมไว้ลูกผัวก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง แล้วสมบัติตรงนั้นน่ะ คือว่าทรัพย์สินของเขาที่เขาตายไปแล้วหลังเขาตายไปนะพี่น้อง เออมันมีอะไรบ้าง มีบ้านหรือว่ามีรถมีอะไร พวกญาติสมมติว่าญาติมีกัน สมมุติว่าญาติมีกันห้าคนเหมือนเดิมเนาะเออพวกญาติพี่น้องนี่พอคนนั้นเสียไปแล้วเหลือห้าคนเขาก็จะมาขายได้พี่น้อง บ้านหลังนี้ขายได้ล้านหนึ่งเขาก็จะมาแบ่งเป็นห้าส่วน แล้วก็รถรถของคนที่ใช้อยู่ที่ตายไปเนี่ยเขาก็จะมาขายหรือว่าเขาจะขายทุกอย่าง แล้วก็เอาเงินในบัญชีของคนที่เสียนะพี่น้อง เอาเงินในบัญชีเอารถเอาบ้านเอาที่ดิน เอาอะไรทุกอย่างที่คนที่เขาเสียไปน่ะ มาขายขายแล้วรวมกัน แล้วก็มาเป็นกับเงินฝากมาเป็นเท่าไหร่เขาก็จะแบ่งกันห้าคนพี่น้องนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ในกรณีไม่ทำพินัยกรรมเนี่ยก็คือจะแบ่งให้เท่า ๆกันเลยจ้ะพี่น้องเออไม่ได้ว่าให้คนนั้นมากให้คนนี้น้อยนะเออก็คือถ้าไทยทำพินัยกรรมก็คือเขาจะแจกจ่ายให้ญาติอ่าญาติเอ่อที่อยู่เบื้องหลังในด้านหลังนี่พี่น้องให้เท่ากัน แต่ในกรณีแล้วเขาถ้าถ้าเขาเสียไปแล้วเนี่ย ก็คือพี่น้องเขาก็จะมาอันนี้กันเองนะจ๊ะพี่น้องจะมาแบบว่า มาแบ่งแยกสมบัติกันว่าห้าคน เธอได้ร้อยฉันก็ต้องได้ร้อยนะไม่ใช่ว่าเธอได้ร้อยยี่สิบหรือฉันได้ร้อยบอจ้ะอืมอันนี้เขาจะแบ่งกันตามนี้ แล้วก็ที่แม่เอม่ามาพูดทำไมเหรอทำไมถึงมาพูดเรื่องนี้ เพราะว่าอย่างกะมันมันกับบ่มีแนวเว้าหลายนะพี่น้องเนาะก็คือ มันมีอื่นสิเว้าอยู่แต่ว่าคือพ่อคลิปนี้พอดีก็เลยมาเว้านะพี่น้อง แต่ว่าตอนนั้นที่แม่เอม่ามาอยู่นอร์เวย์ก็คือมาเที่ยวบ้านคุณสาตอนนั้นก็ยังเป็นแฟนนะมาเที่ยวบ้านแฟนห้าเดือนมันบอกพี่น้องอืมมาเที่ยวบ้านแฟนห้าเดือนนี้ก็คือ เออไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษมาเที่ยวบ้านแฟนได้สามเดือนแล้วก็กลับไปพอกลับไปแล้วก็คือ ได้วีซ่าทำวีซ่าติดตามสามีมาเลยนะจ๊ะพี่น้องเออทำวีซ่าติดตามสามีมาปัจจุบันก็ ได้ยินแต่ว่าคุณสาบอกว่าเข็มมาสั้นญาติของพี่เขาน่ะพี่เขาเนี่ยที่เป็นแฝดน่ะเป็นแม่เดียวกันกับกับอ่าผัวซะจ้ะจะผัวแม่เอม่าแต่ว่าคนละพ่อจ้ะ คุณสาบอกว่าตอนนี้เขาไปเขาไปเดนมาร์กนะโอ้ยยุงเริ่มหลายพี่น้องมันแดดละฝนแดดละฝนเขาไปเดนมาร์กนะเอาไปทำไมเหรอเขาจะไปขายบ้านเอ้าเขาไปซื้อบ้านที่นั่นเหรอบอกว่าไม่บ้านนี้เป็นบ้านของลุงเขาลุงหรือป้าเอาเป็นบ้านลุงนะจ๊ะแม่มากก็จำไม่ค่อยได้เป็นบ้านของลุงเขาแม่มากก็ใจเต้นตึกๆพี่น้องว้ายว่าซั่นเอ้ย <clears throat> เอ้ยผัวกูก็ได้เงินแล้วผัวกูก็สิได้คือกันในเนาะ <laughs> เออก็เลยแกล้งถามเอาแล้วเธอแล้วแล้วเธอบ่ไปนำเขาติสิไปจังสันสิไปจังไดเพราะว่าคนนั้นน่ะเป็นลุงของพี่สาวแฝดฉันแต่แต่ว่าไม่ได้เป็นลุงฉันเอ้าแม่มาทำไมบอกว่าไม่ได้เป็นลุงก็เป็นพ่อเป็นแม่คนเดียวกันกันไม่ใช่เหรอลูกบ่ผัวแม่แอมมาว่าจังไดบ่กันเอ้ยฉันคนเป็นแฝดนะคนละพ่อว่าฉันคนละพ่อกับฉันพอพ่อคนแฝดนะเสียชีวิตเขาถึงมาเจอพ่อฉันแม่ฉันก็เลยแต่งงานกันว่าซั่นพี่น้องโอ้ยแม่มาก็เลยว่าเออก็แปลว่าบ่ได้เลยเนาะ นั่นแหละจ้ะก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าก็คือไปล้างไปล้างทำความสะอาดบ้านที่เดนมาร์กแล้วก็ไปขายอะไรแล้วก็แบ่งมาแบ่งเงินกันสองคนเพราะว่าไม่ใช่สองคนแล้วก็เขามีหลานอีกอยู่เดนมาร์กอีกคนหนึ่งถ้าจำไม่ก็เป็นสามก็คือมาแบ่งกันสามคนทั้งรถของคนที่เสียชีวิตไปทั้งบ้านทั้งทรัพย์สินที่อยู่ในธนาคารอ่ะจะพี่น้องก็จะมาแบ่งกันเออนั่นแหละแม่มาก็เลยมาว่าเออ โอ๊ยเว้าไทยตกลาวพี่น้องที่จริงไม่ได้ตกลาวนะเพราะว่ายุงมันเยอะนะพี่น้องว่าสิเฝ้าเว้าไฟเฝ้าเซาว่าทีเนาะก็เลยเออก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนั่นแหละจะพี่น้องเออแล้วเป็นว่าทำไมพวกต่างประเทศเนี่ยพวกฝรั่งเนี่ยพี่น้องมันมีอันนี้แบบนี้เยอะมากพี่น้องเยอะอยู่ด้วยเพราะว่าบางคนก็แบบว่าตายไปแล้วแบบว่าไม่มีไม่มีไม่มีลูกหลานไม่มีอะไรเนี่ยพี่น้องมันบ่คือบ้านเฮาได้เนาะบ้านเฮานี่โอ้ยบ่จะตายลงปั๊บจะมันลูกหลานจะมาญาติมาจากทางไหนเต็มตึ้งหมดเลยพี่น้องเออแล้วทีนี้ก็จะมีอ่ากรณีของชาวนอร์เวย์เนี่ยบางคนแม่เอม่าก็ได้ยินมาก็คือบางคนน่ะ อ่ามันก็มีว่าในใจพี่น้องมนุษย์ขี้เหม็นเนาะบางคนก็รู้ว่าลูกตัวลูกน่ะตัวเองน่ะไม่สบายไปอยู่บ้านพักคนชราหรืออาจจะไปเข้าโรงพยาบาลนานแล้วลูกก็ไม่มาเยี่ยมนะพี่น้องพอทางโรงพยาบาลหรือว่าบ้านพักคนชราส่งไปว่าอุ้ยแม่เธอหรือพ่อเธอฉันรู้สึกว่าจะไม่รอดแล้วนะอีกในสองสามวันหรืออีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยฉันคิดว่าจะเด็ดสโมเล่แน่นอนมันบอกทั้งลูกทุกคนมีลูกห้าคนมีลูกสิบคนก็ไปหมดพี่น้องไปเฝ้า ไปเฝ้าไข้พ่อไปเฝ้าไข้แม่เพราะว่าใกล้จะตายก็จะได้สมบัติแล้วแต่ในแม่หรือคนเป็นพ่อที่ป่วยอยู่รู้ว่าลูกเนี่ยไม่ได้รักหรอกพอเวลาจะเป็นอะไรลูกถึงมาเยี่ยมอย่างนี้พี่น้อง รู้ไหมว่าเขาทำพินัยกรรมยังไง แบบนี้ก็มีนะจ๊ะคือแม่เอม่าได้ยินได้ยินมาเขาก็จะทำพินัยกรรมประมาณว่า ไม่ให้ลูกเลยพี่น้อง เพราะเขารู้ว่าลูกเขาน่ะ ลูกเขาน่ะ คือไม่ได้รักเขาจริงหรอกแค่อยากได้เงินเงินที่เขาตายไปแล้วงี้พี่น้องเขาก็ทำพินัยกรรมว่าให้คนน่ะ ให้คนที่ดูแลเขาน่ะ อาจจะเป็นพยาบาลหรือเป็นอะไรพิเศษที่แบบอยู่ในโรงพยาบาลนี่คือดูแลเขาดีเขาก็จะเขียนพินัยกรรมให้เลยนะพี่น้องเขาจะเขียนพินัยกรรมให้เลยนะ ว่าให้คนนี้แสนคนนะให้คนให้อีกพยาบาลอีกคนหนึ่งสองแสนคนเนี่ยพี่น้องเออแล้วก็ถ้าเป็นบ้านพักคนชราก็จะมีประมาณว่า อ่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนบ้านน่ะ รู้ว่าคนนี้ป่วยไปอยู่บ้านพักคนชราเขาก็จะไปเยี่ยมบ่อยไปเยี่ยมบ่อยใช่ไหมแต่ว่าลูกที่เป็นลูกจริงๆน่ะไม่ไป แต่พอเขาเสียชีวิตไปเขาได้เขียนพินัยกรรมไว้ก่อนที่เขาเสียว่า ไม่ให้ลูกพี่น้อง ไม่ให้ลูกแต่จะให้เพื่อนบ้านคนที่ไปดูแลเขาบ่อยๆซื้อกับข้าวกับน้ำซื้อดอกไม้ไปให้เนี่ยเขาให้คนนี้หมดก็มีจ้ะพี่น้องมันมีหลายกรณีนี่แหละ ไม่ใช่ว่าตัวเองเป็นลูกแท้ๆแล้วยังไงพ่อแม่ตายคุณจะได้หมด ไม่ใช่เลยจ้ะมันก็จะมีกรณีคือฝรั่งมันก็เหมือนพวกเราเนี่ยแหละนะมนุษย์ขี้หมิ่นที่แม่เอม่าบอกอ่ะเออบางคนก็ไม่ได้รักแม่จริงอยากได้สมบัติแม่อยากได้สมบัติพ่อเนี่ยเออก็คือไม่เคยไปเยี่ยมเลย พอรู้ว่าเขาจะได้สมอลเล่ไปเยี่ยมเงี้ยแต่เพื่อนบ้านนี่เป็นห่วงเป็นใยไปเยี่ยมบ่อยเนี่ยเขาก็จะเขียนพินัยกรรมเลยจ้ะพี่น้อง แต่ในกรณีนี้ถ้าเขาไม่เขียนพินัยกรรมไว้ เพื่อนบ้านของคุณจะดีขนาดไหนไปเยี่ยมบ่อยขนาดไหนก็ไม่ได้ถ้าเขาไม่เขียน แต่ในกรณีบางคนที่แม่เอม่าบอกนะก็คือเขารู้ว่าเขาแบบจะไม่รอดแล้วในอีกอาทิตย์สองอาทิตย์พี่น้องเขาเจ้าก็เขียนพินัยกรรมมาให้เพื่อนบ้าน บางทีก็จะให้เพื่อนบ้านไปเกือบหมดอีกส่วนหนึ่งอาจจะให้หลานให้ลูกเนี่ยก็มีได้พี่น้องเด้อไม่ใช่ว่าอ่าไม่ใช่ว่าเป็นลูกแล้วจะได้เลยได้จ้ะโอ้ยยุงหลายพี่น้องเอ้ยเออนั่นละ ยุงหลายยุงหลายนั่นแหละแม่เอม่าก็จะมามาโอ้ยเบาไทยตกเล่าแล้ว อ่ามามาเล่าเรื่องที่ว่าเกี่ยวกับว่าสมบัติพัสถานของญาติโกโหติกาเวลาเป็นญาติกันหรือไม่เป็นญาติกันแล้วทีนี้เกิดว่าเขาเออเกิดว่าไม่เป็นญาติแล้วได้ไหมหรือแล้วถ้าเกิดว่าเป็นญาติกันแล้วเขาเสียไปนี่เขาไม่เขียนพินัยกรรมหรือเขียนเนี่ย เราจะได้ไหมจะได้เท่าไหร่แม่เอม่าก็มาว่าบันฟังในจ้ะพี่น้องมันนี่ก็ชุดสวยเลยจ้าจ้าคลิปนี้ก็พอจะได้ขอบคุณทุกคนก็ไม่กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย